กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เสนอ ใส่ใจสุขภาพ ลดเค็ม ลดความดันโลหิต ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต ตอนต้นเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาต
แม่แม่จ๋าแม่จ๋าหยุดพักเหนื่อยตรงนี้ก่อนนะคะ
เป็นไง ฮะ
นะคะนะ
ลูกคนนี้ได้จริงๆเลยนะวิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อ่า อืม
ก็ได้พักก็พักได้แต่อย่าพักนานนะลูกเพราะรู้ไหมว่าการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยเราควรจะวิ่งอย่างน้อยติดต่อกันเนี่ยสามสิบนาทีขึ้นไปนะร่างกายเราถึงจะเผาผลาญพลังงานได้ดี
อืม
โอ้ยนี่แค่สิบนาทีเองอะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ
โอ้ ค่ะ
ไปงั้นเราไปนั่งพักตรงนี้ก็ได้ อ้าวนั่งพักซะ แกล้งเหนื่อยหรือเหนื่อยจริงอ่ะ
เฮ้ย ให้ชั่วหน่อย เมื่อยขาไปหมดเลย สงสัยน้องหนูไม่ค่อยได้มาวิ่งออกกำลังกายเหมือนแม่จ๋า ดูแม่จ๋ายังไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยลูก ถ้าเหนื่อยก็ยืดเส้น
แม่จ๋าคะ
จ๋า
ทำไมคุณนาคนนั้นเขาต้องนั่งรถเข็นด้วยล่ะคะลูกหนูเคยเห็นแต่คนสูงอายุเขานั่งกันไม่ใช่เหรอคะ
คุณน้าคนนั้นล่ะเขาป่วยเป็นโรคอัมพาตนะจ๊ะลูก อ้าว
มาแล้วครับทุกคนขอโทษที่ผิดนัดนะครับ
เออ
เนี่ยผมเองก็วิ่งหาซะทั่วสวนเลยแล้วทำไมมานั่งกันอยู่ตรงนี้ล่ะครับอ่าดูสิลูกหนู
เหงื่อเต็มเลย
หมดแรงแล้วสิเราอะอืม
ใช่ค่ะอาหมอลูกหนูเหนื่อยก็เลยมานั่งพักค่ะแล้วก็กำลังสงสัยด้วยค่ะว่า อัมพาตเนี่ยคืออะไรล่ะคะเพราะว่าแม่จ๋าบอกว่าคุณนาคนนั้นนะคะเขาป่วยเป็นโรคอัมพาต
อืม
แล้วคุณหมอช่วยอธิบายให้ลูกหนูฟังหน่อยสิคะทำไมเวลาเราป่วยเป็นโรคอัมพาตเนี่ยต้องนั่งรถเข็นด้วยคะ
ได้เลยหลานรักคืออย่างนี้นะอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง
ใช่ค่ะ
อืม
โรคหลอดเลือดสมองนี่มีอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าอุดตันและกลุ่มที่สองก็คือโรคหลอดเลือดสมองแตก
อืม อื
โห
ม
ฟังชื่อน่ากลัวจังเลยค่ะโรคอะไรที่เกี่ยวกับสมองเนี่ย อาหมออธิบายต่อนะคะ
ได้เลยถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือว่าตีบตันกันก่อนดีกว่านะโรคนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการตีบตันของหลอดเลือดที่สมองเมื่อสมองไม่สามารถมีเลือดไปหล่อเลี้ยงได้เนี่ยนะทำให้สมองบางส่วนเนี่ยขาดเลือดและอาจจะมีเนื้อสมองตายด้วย
อืม โอ
ส่วนกลุ่ม้ที่สองเนี่ยนะโรคหลอดเลือดสมองแตกทำให้มีเลือดมาคั่งแล้วก็กดทับที่สมองทำให้เกิดความผิดปกติของเนื้อสมองด้วยนะ
แล้วอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเกิดขึ้นยังไงอ่ะ
คือนี้นะครับพี่สมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเราใช่ไหมที่ควบคุมการทำงานทุกระบบเลยเช่นการเคลื่อนไหวและระบบประสาทต่างๆเมื่อเนื้อสมองส่วนใดถูกทำลายก็จะเกิดความผิดปกติไปตามตำแหน่งนั้นๆด้วยนะครับ
อือฮึ
อาหมอคะแล้วจะมีอาการยังไงคะที่ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีอาการที่จะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วคะ
โอ้ ใจร้อนจริงๆหลานอาอาก็กำลังจะบอกอยู่นี่ไงว่าอาการผิดปกติเนี่ยมีหลายแบบขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเนื้อสมองที่มีความผิดปกติอย่างเช่นอาการอ่อนแรงของร่างกายครึ่งซีกชาครึ่งซีกเวียนศีรษะร่วมกับเดินเซตามัวหรือมองเห็นภาพซ้อนพูดไม่ชัดลิ้นแข็งปวดศีรษะอาเจียนหรือว่าซึมไม่รู้สึกตัวถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีอาการผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นกับร่างกายของเราเมื่อไหร่แล้วก็ต้องรีบเลยครับรีบไปให้หมอตรวจทันทีทันใดเพราะว่ายิ่งไปหาหมอเร็วเท่าไหร่ก็จะสามารถรักษาได้ทันท่วงทีด้วยนะ
อืมแล้วอย่างนี้คนปกติอย่างเราเราเนี่ยเป็นโรคนี้ได้เปล่าอ่ะ
ได้สิครับโรคนี้เนี่ยเกิดกับคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นมีความดันโลหิตสูงเบาหวานมีไขมันในเลือดสูงเป็นโรคหัวใจนะหรือไม่ก็ขาดการออกกำลังกายและผู้สูงอายุด้วย
โอ้ยเมื่อก่อนนะพี่เข้าใจว่าคนที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยต้องเป็นเฉพาะผู้ผู้ที่สูงอายุเท่านั้นน่ะเพิ่งรู้นะว่าคนอายุน้อยๆก็เป็นโรคนี้ได้เหมือนกันไม่ธรรมดาเลยนะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะ
จริงเนี่ยค่ะแม่จ๋าอาหมอเรื่องหนูได้ฟังเนี่ยก็รู้ว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย อันตรายมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ย เป็นขึ้นมาคงจะแย่น่าดูเลย
อืม
ลูกหนูชักเริ่มกลัวๆแล้วอะค่ะ
ใจเย็นมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกครับเราสามารถป้องกันไม่ให้เป็นโรคร้ายนี้ได้ด้วยการหมั่นดูแลเอาใจใส่เกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและสุขภาพหลอดเลือดตัวเราเองอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่การบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการป้องกันตนเองให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเห็นไหมล่ะครับว่าการออกกำลังกายน่ะสำคัญแค่ไหน
เชื่อยังว่าการออกกำลังกายสำคัญแค่ไหนเหมือนที่แม่บอกอ่ะเนี่ยนะลูกหนูนะกว่าจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้นะปลุกแล้วปลุกอีก
จริงเหรอ
ยื้อแล้วยื้ออีกเนี่ย
โอ้ย
อืมตอนนี้ลูกหนูก็เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ลูกหนูหายเหนื่อยแล้วค่ะไปไปวิ่งกันต่อค่ะไปเลยเลย
ไป
เอายี่สิบนาทีติดกันเลยนะ
ยี่สิบนาทีแล้วนะพร้อมนะงั้นวิ่งนำไปเลยเดี๋ยวเอาหมอวิ่งตาม
โอเค ไป ไปแล้ว ลื่นนะระวัง
กรมควบคุมโรค ห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี